สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ พามาชมรถตัดอ้อยนะครับ ตอนนี้ก็ติดลมอยู่ครับ น่าจะตกร่องน้ำนะครับ เมื่อวานนี่ยางรั่วครับ เปลี่ยนยางเนี่ยเห็นว่าเที่ยงคืนนะครับทำเมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี้ทำจนดึกเลยครับปะยางเปลี่ยนยางนะครับ ตอนนี้ติดลมอยู่นะครับนี่ครับล้อหลังครับฝั่งซ้าย เจ้าคำรนครับนี่มือใหม่ ครับปีแรกครับ เราดูว่าจะทำยังไงนะครับน่าจะเอาซูโม่ ลากหรือเปล่านะครับ ดูเมื่อคืนสงสัยไม่ได้นอนนะเจ้าคำรนเนี่ย เพราะว่า เปลี่ยนยางมันยากครับ เปลี่ยน จากเรเดียนมาใส่ยางในนะ เพราะว่าถ้าซื้อใหม่นี่50,000 กว่าบาทนะเส้นหนึ่ง เรเดียน จมล้อหลังฝั่งซ้าย รถพี่โต้งลากนะครับ เจ้าซูโม่คันแรง ซูโม่227
ผมมีปัญหา ไปขึ้นไป
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ไปนี่อะไร
ถอยนิดนึง ก็เจอมาครับ รถพ่วงแกนี่ออกไปแล้วครับเที่ยวหนึ่ง อันนี้เจาะปลาใหม่ครับ รถ ก็ใหม่คนขับก็ใหม่นะครับ เจ้าคำนวณครับ ปีที่แล้วนี่ขับคีบนะ ปีนี้ครับปลาทุมออกรถตัดอ้อยให้ขับเลยครับ นี่ตอนนี้ก็ น่าจะตกร่องน้ำครับ เมื่อวานมาถ่ายยางรั่วครับ เลยไม่ได้ถ่ายเลย วันนี้ครับมาถ่ายให้ชมครับนี่คัน1,800,000ครับ นี่ครับเอา ซูโม่คันแรงของพี่โต้งครับ ลากครับ ไปเอาไป ได้แล้วครับ โชเฟอร์มือใหม่ครับ กลัวดินยุบเองครับนี่ดินมัน ค่อนข้างที่จะ นิ่ม มีการต่อนะครับโอเคครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ